วันนี้ไปวัดมา ได้ของถูกใจมาอีกแล้ว นี่ได้ผักขี้เหล็กจ้ะ ผักขี้เหล็ก ผักคุณเหล็ก นี่ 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 เดี๋ยวจะเอามารูด รูดแล้วก็ต้ม แล้วก็จะไว้แกงกินค่ะ แกงขี้เหล็กชอบชอบ นี่แล้วก็ได้ใบชะพลูด้วยนะคะเพื่อนๆ ใบชะพลูอ่อนๆ ที่ชาวบ้านเก็บมาขาย นี่อ่อนๆ เรากินไปแล้วนะครึ่งหนึ่ง แล้วก็นึกได้ว่ายังไม่ได้ทำคลิปวิดีโอ ก็ทำคลิปวิดีโอหน่อย <laughs> ได้ของถูกใจ นี่ขี้เหล็ก ขี้เหล็กนี่ก็ อันนี้น่าจะเป็นขี้เหล็กแดงนะคะ ขี้เหล็กแดง เป็นขี้เหล็กแดงค่ะ กำละ 10 บาทค่ะ กำละ 10 บาท เราก็จะรูดแล้วเด็ดเนาะ เด็ดยอด แล้วก็ต้มไว้ ต้มไว้ ถ้ายังไม่แกงก็จะใส่ช่องฟรีซไว้ อยากกินเมื่อไหร่ก็เอามาแกงค่ะ เอามาทำ ตอนนี้ต้องทำการรูดไว้ก่อน อ่อนๆ ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ได้หมดเลย เราไม่ทิ้งนะ มันไม่แก่นะ เราชอบแบบนี้นะ นี่เราได้หมดเลย เราได้ทุกใบเลยนะคะ เรารูดไปเลย นี่ ยอดอ่อนแล้วก็ ไม่ค่อยเจอนะคะเพื่อนๆ นานๆ ถ้าเจอเราก็จะซื้อไว้ แล้วก็ต้ม ต้มไว้สักน้ำหนึ่งก็พอ แล้วก็เวลาอยากกินก็ค่อยแกง อยากกินตอนไหนก็เอามาแกงได้เลย วันนี้ไปวัด เจอชาวบ้านเขาเก็บมาขายนะคะ ก็ทำสัก 3 นาทีเนาะ เราจะทำคลิปแบบอยู่อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ไม่ได้กินนะ รีวิวผักขี้เหล็กค่ะ รีวิวผักขี้เหล็ก เอาไว้แกง แกงใส่หนังหมู ใส่กากหมูที่เราเจียวไว้อย่างเงี้ยก็อร่อยอร่อยค่ะ เหมือนหนังวัวเลยค่ะเพื่อนๆ ใครที่ไม่กินเนื้อวัวเนาะก็ใส่หนังหมู ใส่หมูสามชั้นอร่อยค่ะ มันอ่อนๆ หมดเลยนะคะเพื่อนๆ มันไม่แก่นะ มันอ่อนนะ เราเอาหมดเลย เราชอบแบบนี้ มันได้เคี้ยวดี เรา อร่อยดีค่ะ เดี๋ยวขอคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไป ขอไปรูดต่อเนาะ ไป จะรูดจะเด็ดก็ว่ากันไป แต่เราเรียกว่ารูดล่ะค่ะ เพราะเรารูดหมดเลย <laughs> ก็เอาสัก 4 นาทีก็แล้วกันเนาะ AI เขาชอบให้เราทำคลิปประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆ เขาจะนำส่งเราดีมากเลยค่ะ เราดูแล้วนะ คลิปกินเรานะ เราไปดูตรงข้อมูลเชิงลึกนะ การเข้าถึงดีค่ะเพื่อนๆ เนาะ เราก็ต้องทำคลิปแบบแนวนี้ในเมื่อเราก็ต้องดูช่องของเรา ดูโปรไฟล์ของเราว่า AI เขานำส่งเราแบบไหน ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคน ขอบคุณ Facebook ขอบคุณ AI ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะแกงอะไร แกะพากินอะไรเนาะ อ่ะ หา